สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูนิ้งคณิตคิดเก่งค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ จากรูปภาพนักเรียนลองดูสิคะว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย สังเกตไหมว่าลักษณะความยาวของแต่ละด้านไม่เท่ากันเห็นไหมคะ และมีขีด2ขีดกับขีด1ขีดเห็นไหม จากชั่วโมงที่แล้วคลิปที่แล้วนะคะ ที่ได้สอนไปก็คือ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหม ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็คือจะตรงกับลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม ก็คือด้านตรงข้ามยาวเท่ากันเห็นไหมคะ ด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนี้ ด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนี้นะคะ และมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนั่นเอง ทีนี้เราจะสามารถหาความยาวรอบรูปได้อย่างไรนะคะ ความยาวรอบรูปอยู่ตรงไหน ความยาวรอบรูปก็คือความยาวของด้านทั้ง4ด้านนั่นเองนะคะ ก็คือด้านนี้ นะคะ 4ด้านนี้นะคะ ทีนี้วิธีการหาความยาวรอบรูปนะคะ ก็คือจะหาได้2วิธีนะคะสำหรับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าง่ายๆเลยนะคะ วิธีที่1ก็คือนำทุกด้าน มาบวกกัน นำทุกด้านมาบวกกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยขอเน้นย้ำในเรื่องของความกว้างกับความยาวก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าด้านไหนคือด้านกว้าง ด้านไหนคือด้านยาวนะคะ ด้านกว้างจะเป็นด้านที่สั้นกว่าด้านยาว ด้านไหนที่ยาวกว่าจะเรียกด้านนั้นว่าด้านยาว ส่วนด้านไหนที่สั้นกว่าจะเรียกว่าด้านกว้างนะคะ ทีนี้ วิธีแรกคือนำทุกด้านมาบวกกันใช่ไหม เราจะเริ่มจากด้านนี้ก่อนนะคะ ด้านนี้มีความยาว8เซนติเมตร บวกกับด้านนี้ก็คือยาวเท่ากับด้านนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ6เซนติเมตร และบวกกับด้านนี้จะยาวเท่ากับด้านนี้ใช่ไหม ก็คือ8และสุดท้ายก็คือ6ใช่ไหมคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ8บวก6ได้เท่าไหร่14ใช่ไหม14บวกกับ14ก็คือ28เซนติเมตร นะคะ อันนี้คือวิธีที่1ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วิธีที่2ค่ะ วิธีที่2ก็คือใช้สูตรการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็คือเราจะใช้สูตรกว้าง บวกยาว คูณ 2 ทำไมต้องคูณ 2 นักเรียนสังเกตไหมว่า กว้างบวกยาว เราจะทำ2รอบ กว้างบวกยาว ยาวบวกกว้างบวกยาวบวกกว้าง เห็นไหมคะ เหมือนกัน ก็จะได้ว่า กว้าง 6 ยาว 8 คูณ 2 เท่ากับ 6 บวก 8 ได้ 14 ใช่ไหมคะ 14 คูณ 2 ได้ 28 เซนติเมตร ง่ายมากเลยนะคะ นักเรียนลองไปพิจารณาดูนะว่าจะใช้เทคนิคไหนนะคะสำหรับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อย่างที่เราทราบดีลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านทุกด้านยาวเท่ากันใช่ไหม ดังนั้นก็จะมีอยู่2วิธีเหมือนกันนะคะ ก็คือวิธีที่1ก็คือนำด้านทุกด้าน นำด้านทุกด้าน มาบวกกันนะคะ นำด้านทุกด้านมาบวกกันก็คือจะมีทั้งหมดกี่ด้านคะ 1 2 3 4 4 ด้านใช่ไหม ด้านละ 5 เซนติเมตร ก็ 5 บวก 5 บวก 5 แล้วก็บวก 5 ก็จะได้เท่ากับ 20 เซนติเมตร ใช่ไหมคะ อันนี้คือวิธีแรก ต่อไปวิธีที่2นะคะ ก็คือการใช้สูตรสำหรับสูตรของรูปสี่เหลี่ยม การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็คือด้าน คูณ 4 เหมือนกับย่อวิธีการนะคะ ด้านคูณ 4 ก็คือ ด้านยาว 1 ด้านยาว 5 คูณกับ 4 5 4 20 เซนติเมตรค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหม ไม่ยากเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปดีๆ แล้วครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ